รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีคติธรรมและคำสอนนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ทำนำบุญเช้านี้มีกิจกรรมงานบุญนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศพิธีเปิดงานบุญที่ยิ่งใหญ่เทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งภาพบรรยากาศพิธีเปิดงานจะสวยงามยิ่งใหญ่อย่างไรบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ และหลังจากชมกันแล้ว ยังมีเวลาที่คุณผู้ชมจะไปร่วมปิดทอง ขอพรพระรุ่งโรจนฤทธิ์และเที่ยวชม ซื้อสินค้าโอท็อป สินค้าอุปโภคบริโภค ในราคาพิเศษ ซึ่งคุณผู้ชมอย่าลืม สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วล้างมือให้สะอาดบ่อยๆด้วยนะครับ พลาดไม่ได้แล้วครับ กับงานบุญที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ไหว้พระปิดทองขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว ก่อนที่จะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันนะครับ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หลังฤดูกาลออกพรรษา จะเป็นปลายฝนต้นหนาว เป็นช่วงฤดูกาลที่ บรรดาเกษตรกร ได้ว่างเว้นจากภารกิจที่ได้กระทำมาในการ ทำไร่ไถนา ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา ประชาชนคนไทยพวกเราซึ่งยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา เอามาเป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่ในชีวิตและจิตใจ จะไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไป ฉะนั้นงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จึงได้กำหนดเอาในวันขึ้น สิบสอง ค่ำถึงวันแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ทางสุริยคติตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน เก้า วัน เก้า คืน กิจกรรมที่ทางคณะกรรมการผู้จัดงานไม่ว่าทางฝ่ายข้าราชการและพระสงฆ์องค์เจ้าได้ร่วมกันต้อนรับบรรดาพุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางมาจากทั่วสารทิศ ด้วยว่าปีนี้ประเทศไทยพวกเราอยู่ในบรรยากาศการเฝ้าระวังโรคร้ายบางอย่าง ฉะนั้นการจัดงานครั้งนี้จึงไม่มีมหกรรมในเรื่องของมหรสพ จะว่าด้วยเรื่องของการกราบไหว้การบูชาการเข้าถึงพระรัตนตรัยเท่านั้น ขอความกรุณาญาติโยมที่ได้ร่วมกันมากราบไหว้บูชางานในครั้งคราวนี้ ได้เตรียมหน้ากากอนามัยแมสสำหรับปิดจมูกปิดปาก แต่ญาติโยมทั้งหลายกิจกรรมที่พวกเราจะทำร่วมกันทั้งหมด จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเพื่อที่จะให้เราบางท่านอาจจะหนึ่งชีวิตมีหนึ่งครั้ง ชีวิตประจำวันที่มีความสับสนวุ่นวายในการทำมาหากิน สละวันเวลาในการที่จะเข้าสู่พุทธสถาน กราบไหว้บูชานำความสงัดเงียบ นำคุณแห่งพระรัตนตรัยเข้าไปสถิตอยู่ในหัวจิตหัวใจ เด็กวัยรุ่นเขาเรียกว่าการชาร์จพลังงานชีวิต ให้มีความสงบสงัด เพื่อการก้าวเดินในหนทางชีวิตของเรา รวมถึงในสังสารวัฏจะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยเกิดสติปัญญา จึงขอเจริญพร เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันเดินทางมากราบไหว้องค์พระปฐมเจดีย์และพระบรมสารีริกธาตุที่สถิตอยู่ณภายใน เพื่อที่ได้ก่อเกิดเป็นสติปัญญาอันคมกล้า เข้าใจถึงวิธีการที่จะเดินในวิถีชีวิตได้อย่างถูกต้องและเที่ยงตรง มั่นคงและราบเรียบสงบเงียบสง่างาม ขอคุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมบ่มบำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยดลบันดาลให้ ญาติโยมและครอบครัวทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบานสดใส อายุมั่นขวัญยืนผิวพรรณผุดผ่อง หวังสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เหลือวิสัย ขอเทพยดาเจ้าผู้มเหสักโปรดจงได้เล็งเห็นเป็นพยาน อนุโมทนาสาธุการความปรารถนาที่ดีงามนั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม